เอาตู้ออกไว้
สวัสดีค่ะ
อันนี้ของเขาเปิดกิน อยู่มายี่สิบปีแล้วแต่ว่าเป็น
ของมาฝากเยอะเลย
เออนะ
บาสมาเป็นกระตาเลย โอ้ขามเทศ โอ้ สดๆจากสวนเลย ขอบคุณค่ะ แม่หน่อย แม่หน่อยกำลังเตรียมทำอะไรนะคะ วันนี้ วันนี้วันครบรอบ Happy Birthday to you <laughs> ป้าดทีมทำอะไร มาล้อตั้งแต่โดนแล้วเฉพาะเพิ่นมาล้อเหรอแม่เพิ่นมาล้อทำอะไร ส่งเลขบัญชีให้เขาหน่อยนะบูขึ้นหารักแท
พี่หมอนกินข้าวยัง
้ อืมผอม เดี๋ยวนี้ผอมเนาะ
ใช่ วันนี้ก็แบบลมหนาวก็หนาวครับ
เดี๋ยวนี้ผอม
เจอพี่หมอน
เหรอ
หายหนาวเลย
อืม หน้าเรียวด้วย หน้าเรียวด้วย
<laughs> ไม่ใช่อะไร
เรากำลังจะไปเอาเสื้อขายาวนี่แหละ
อ๋อเสื้อขายาว
ใช่ เพราะว่าบางครั้งเราฟ้าวอย่างออกมาเราไม่เอาอะไร
รอ
ใช่
แอบมีแฟนหรือเปล่า
แอบ
เนาะ
มีเพิ่ม
อุ้ย
มีเพิ่ม
เออสวยขึ้นแล้วก็มีแฟนเพิ่มไงแม่
พี่หมอนเขาเปิดตัวอย่าง
อืม คนนี้บอก
ไม่
คนนี้บอก
พี่บอกเปิดตัวพี่หมอนเขาเปิดตัวอย่างงานวันนี้ฮะเขาเปิดแล้วใช่ไหมว่า
เปิดไปแล้ว
ฟีดกับใคร
ว่าพี่กับใครแต่ว่า
ไปร้องวันนี้ไปห้องอัดใช่ไหม
ไปไปอัดไปถ่าย เอ็ม วี
ถ่ายมีเลย
อืม
สุดมาก
อัด
เราไปอัดเออไกด์มาแล้วรอบนึงไง
เออแม่กุ้งไปไหน
แล้วแล้วอยู่ใส่แบบ
พ่อตุ่ม
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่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 ครับ
แต่งชุดนี้น่ารักคือสาวกรุงเทพเนาะ
เนาะ เหมือนคนแบบ เป็นสาวเต็มแบบ
ขาว
ใช่
ขาวด้วย อุ้ย
ไม่น่ารักดี
เออกำลังน่ารัก
เรียนตัวโปะ
อุ้ย เอา แม่กุ้งคือบ่อยู่
แล้วนอนบอกเขาเลยอยู่ใส่แล้วอยู่หุ่นหรือเปล่า
มีห่องชุดอ่ะ เราไปอยู่เต้นแท้เลย เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งกัน นอนหลับ นอนหลับ โอ้โหขึ้นไปเองเลยพุล่ะ แม่กุ้งนอนหลับ
บอลลูน น้อง
เมื่อนั้นพ่อเอกเอาบันไดหนีเจ๊
<laughs> แล้วแม่มาคืนด้วยนะ
พ่อบ้าวเอกเอาบันไดบันไดเลื่อนหนีไหม ห้องชุดเพิ่นค่ะ
บอกว่าลงมาเอาเองเลยจ้ะ ขอบคุณแอดมินเบนนะคะเมื่อวันนั้นที่
เจเฮ็ดจังได
วันนั้น
ไปเอาบันไดมาคืนลูก
<laughs>
พอน้องลงมาได้แล้ว ก็คือตอนนี้ก็
เต็มอาภัพเลย
ตอนนี้ก็คือตุยเลยวันนั้น
บ้านหลังนึงเลยได้นั่นอยู่เทิงนั่น
ยั่วมากเลยเนาะ
สองตันเลยจ้ะ
ฮะ
สองตัน
เออ
ตัด
บ้านหลังนึงเลยได้นั่น
พวกไก่ดีกับของบอกไว้
วัด
อันนี้ก็นอนได้นะนี่
เครื่องครัว เออเฮ็ดขึ้นอีกสั้นนึงได้สองคนนั่นน่ะ เรามองเห็นน้ำมันไปให้พ่อเอกทอดปลาแล้ว
นี่แหละ
รถโดเรมอน
ใส่ชุดใดเนาะ
รถโดเรมอนหรือเปล่ามีทุกอย่าง
โดเรมอน อย่าง
มีทุกอย่างอีหลีลองทำหาบ้างรถ
โอ้ยวันนี้ซื้อชุดมาให้น้องเบียร์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าน้องจะใส่ได้ไหม
เลิศ ชื่อไม่หลอนบอก
อีเมลอนเตะ ได้แล้ว
นี่มาดูว่าเป็น ชุดไหนเนาะ
โอ้ระวังหัวสักนะลูก <laughs> แม่กุ้งรับไปปลุก
ระวังเยอะ แล้วเด็กตุ๊กตาสมือตัวมือเนาะ
ว่าเข้ากำหน้าเลย
ห้องอวกาศ ห้องอวกาศเหรอ
ไปปาเอาตุ๊กตาไว้เดี๋ยวแม่ คอนไว้เนาะ
ฝั่งนี้นะครับก็กำลังเทสัญญา
ตอนนี้กำลังทำสัญญาเซ็นสัญญาค่ะ
น่ารักมากเลยเนาะ หลับยัง
อือจะฮักไหลแก้มไหม ว้าว อะไรอ่ะ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่โชคค่ะ ย่าจ๋าว้าว รางวัลคนเก่งจากย่าจ๋านะคะ บาท ปะ เดี๋ยวว่าโชคขี่มอไซค์มา เดี๋ยว
มายังไงนะ มายังไง มาจากไหนก่อน อ๋อเลยเก่งมานี่ไงน้องอะไร
นึกว่าขี่มอไซค์มาไหม ว้าว
ขอบคุณย่าจ๋านะคะ ขอบคุณค่ะขอให้ย่าจ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บา โยอย่ายิ้มขนาดนั้นพี่โชคเอาของมาให้น้อง
ไม่ปกติน่ายิ้มอยู่แล้ว
มันยอด
แม่มันหยอด
เอาตีกล้องเพิ่น
ติดกล้องนี่แหละ
<laughs> ตีกล้องเพิ่น กลับเลยตีเนี่ย
อันไหนครับ
กลับเลยเตีย
ว่าครับจะไปหากินข้าวกัน
โอ้จ้า
หากมา
โอเค ขอบคุณค่ะ วันนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เยอะค่ะ
เดี๋ยวเพราะว่า เขาหลานให้เขาเขาขายของตีสองเขาก็ไปกันแล้ว
ครับ
อันนี้งานมือไหน
ตลอด เราน้ำเบิ้งตลอดเป็นจิ๊บก็เจ้านั่นบอกว่า
สามแก้วแล้วก็ไปผู้เดียวอ่ะ เพชรสมุทรแล้วก็ไป
เราจ้างเราจ้างสาวน้อยแต่ว่าอีไปเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่หักค่าใช้จ่าย เราแจกเขาหาผู้เฒ่า แม่ขยายกับทำบุญ วันที่เท่าไหร่ของเป็นเมื่อกี้
วันที่สิบเอ็ดกุมภา
สิบเอ็ดกุมภาหกเก้าพี่น้องทากันทุนะครับอยู่โรงเรียนนี่ยังก็
ไปสีสุข
ใส่สีสุข ชัยสีสุข ครับอยู่ทากันทุ
อ๋อ
จ้างสังกะสีพ่อแต้มพร้อม
<laughs> ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ทำสัญญาแล้ว มาจำแล้วเรียบร้อย
แล้วห้าหมื่นบาท
บ้านอยู่พี่ บ้านอยู่กับแม่อยู่พี่กับแม่ไม่มีที่ผมอยู่แล้ว ร้านธนาคารอะไรก่อน
อะไรโย เมื่อกี้น้องโชคมา เซอร์ไพรส์น้องวันครบรอบ มาแล้ว
เซ็กซี่ไหม ไม่ตลก
ไม่ ตลกมากเลย
เขาพูดอย่างนี้แหละ
ตลก
เขาเขาพูดกับหนูอย่างนี้แหละ
เซ็กซี่ไหมโยเมื่อกี้ ตลก
โยบอกแล้วที่จะเป็นแฟนเรา
ค่ะไว้เจอกันนะ มาเลยค่ะมื้อนี้ สวนอะไรนะ สวนวัง
สวนวังเล
สวนวังเล เกษตร
เกษตร
แฟร์ ถือว่า
แม่
ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีขอบคุณค่ะ